กระแสของยาดมอ่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดคือไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่แต่ว่าต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยอ่ะก็ รู้จักยาดมมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่โอเคมันคือยาเนาะแต่ว่าคนใช้เพื่อแก้หวัดคัดจมูกแต่ว่าสิ่งที่คนไทยเอาไปใช้ซึ่งมากกว่านั้นเนี่ยมันคือ ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆมันถูกแบบ integrate เข้าไปในการใช้ชีวิตของคนไทยไปแล้วไม่ว่าจะเป็นนั่งประชุมเครียดเครียดอยู่คนไทยก็จะรู้ว่าจะต้องหยิบยาดมขึ้นมาดมเวลาเราไปเปิดประเทศใหม่ๆหรือว่าตลาดใหม่ๆเนี่ยต่างชาติเริ่มรู้จักแล้วว่ายาดมคืออะไรแต่ไม่ได้ get แบบ habit ของคนไทยที่ดมอยู่ตลอดเวลาหรือดมเพื่อเติมความสดชื่นหรือว่าถ้าเบื่อเราไม่มีอะไรทำกับมือก็คือแบบหยิบมาดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะความจริงต้องบอกว่ามันไม่ใช่คุณภาพแค่คุณภาพของผลิตภัณฑ์แต่ว่ามันเป็นลมหายใจที่สานต่อให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นด้วย สวัสดีค่ะชื่อมีมี่มีนานะคะและนี่คือ BrandStory ของ PeppermintField และเซียงเพียวค่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
เซียงเพียวขวดแรกเนี่ยเริ่มจากปี 1958 ยาหม่องน้ำเซียงเพียวขวดแรกเลยนะคะก็คือเริ่มจากก่อตั้งโดยคุณกงหรือว่าคุณบุญเจือเอี่ยมพิกุลก็คือเป็นคุณพ่อของแม่มิมี่นั่นเองแล้วก็ไปช่วยซินแสท่านหนึ่งซึ่งเป็นญาติเขาเนี่ยปรุงยาจีนคือตอนนั้นเนี่ยซินแสเขาก็จะปรุงยาจีนที่เป็นคล้ายๆยาครอบจักรวาลใครๆที่อยู่ในหมู่บ้านแถวนั้นถ้าเกิดไม่สบายหรือเป็นอะไรก็จะมาหาซินแสท่านนี้คุณกงเขาก็จะเป็นคนช่วยแบบเขย่าแล้วก็ชงยาให้แล้วเขาก็เลยสอนคุณกงอะค่ะสูตรของยาตัวเนี้ยแต่ว่าสอนมาแค่ครึ่งเดียว พอซินแสเสียไปเนี่ยคุณกงเขาก็เลยเอายาตัวเนี้ยมาปรับปรุงแล้วก็พยายามทำสูตรขึ้นมาใหม่จนให้มันเป็นถึงยาหม่องน้ำเซียงเพียวที่เราขายอยู่แล้วก็ดมกันอยู่ทุกวันนี้นะคะพอคุณกงเขาขายไปได้ช่วงหนึ่งตอนที่คุณแม่แล้วก็คุณป้าอีกสองท่านนะคะเข้ามาก็คือเข้ามาช่วยทำงานนั่นแหละพอเขาทำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณแม่เขาก็เห็นเขาเป็นนักการตลาดเนาะเขาก็จะเห็นโอกาสว่าโอเคความจริงหนึ่งเราขายส่งออกได้มากขึ้นแล้วก็สองเนี่ยยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊วเนี่ย คน จะมองว่าเป็นแบรนด์ที่ดูแก่หรือว่ายาหม่องน้ำเป็นอะไรที่ดูแก่ตอนนั้นคุณแม่เขาก็เลยเห็นโอกาสว่าอยาก launch แบรนด์ใหม่ที่เป็นแบรนด์คนรุ่นใหม่มากขึ้นแบรนด์ไลฟ์สไตล์มากขึ้นก็คือแบรนด์ PeppermintField ทุกวันนี้นะคะ ตอนนั้นคุณแม่เขาอยากเข้ามาในตลาดยาดมตลาดยาดมคือตลาดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีคู่แข่งเยอะเท่าวันนี้ตอนนั้นมันก็มีแค่แบรนด์2แบรนด์ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เขาก็มองว่าตลาดยาดมมันเป็นตลาดที่แข็งทำยังไงที่เราจะเข้าไป โดยที่ต้องเข้าไปแบบมีวิธีที่ครีเอทีฟแล้วก็แตกต่าง ความจริงเรา launch ด้วยยาดมแท่ง ยาหม่องแท่ง Peppermint Field Balm Stick กับ Peppermint Field Gel ที่เป็นยาหม่องแบบชนิดเจลอะค่ะ ณ วันนั้นเนี่ยมันก็เป็น innovation ของตลาดยาดมแหละ เพราะว่าเราในเมืองไทยยังไม่มีใครเคยออกสินค้าแบบนี้มาก่อน แล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่ทำโฆษณาเขาก็ทำเพื่อ target กลุ่มที่เป็น creative เลย ตอนนั้นที่ออกมาเป็นโฆษณาที่มันแบบตลกอะ มีติดขำ มีฮา มีมุกอยู่ในนั้น
อ้าวกระเป๋า ยังไง หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เป๊ปเปอร์มิ้นท์ฟิลด์เจล
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยในตลาดของยาดมยาหม่องเขาก็จะพูดแต่สรรพคุณตามที่อย.ให้พูดนึกออกไหมคะ คือเขาจะไม่ได้เอามาแบบ ปรับวิธีการพูดให้มันครีเอทีฟขึ้น หรือว่ามีลูกเล่นในการเล่าเรื่องมากขึ้น พอเราได้ launch ไปด้วย Peppermint Field Gel กับ Balm Stick แล้วเนี่ยเราก็ได้ตอบรับจากตลาดที่ดี เราถึงได้ launch ตัวยาดมออกมา แล้วตอนนั้นก็คือใช้บอยปกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งถือว่าพี่บอยปกรณ์เขาก็ mass ระดับหนึ่งทำให้ มีช่วงหนึ่งทุกคนก็เรียกยาดม Peppermint Field ว่ายาดมพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ความแตกต่างของเซียงเพียวกับ Peppermint Field คือใน communication ของเซียงเพียวเราจะพูดอยู่ตลอดว่าตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา หรือแก้อาการนู่นแก้อาการนี้คือเป็น functional benefit หมดเลย แต่ว่าพอเป็น Peppermint Field เนี่ยแม้ว่ายาดมมันก็คือสรรพคุณเหมือนกันถูกไหมแต่เราแทบจะไม่ได้พูดเรื่องนั้นเลย คือเราพูดเรื่อง refreshing เราพูดเรื่อง aromatic เราพูดเรื่องหอมสดชื่นทำให้คุณแบบสดชื่นขึ้นได้ในทุกๆวันจากการแบบเจออะไรที่งงๆในชีวิต แล้วหยิบ Peppermint Field มาดมได้ สาเหตุที่เราใช้คำ tagline อันนั้นว่านวัตกรรมเพื่อลมหายใจอะค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นยาดมเซียงเพียวเนี่ยเราพัฒนาให้รูอากาศข้างในหลอดอะค่ะมันใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราได้insight มาว่าคนอะชอบความแรงของยาดม แต่ใช่คืออยากได้แรงๆ แต่เราไม่ได้อยากปรับสูตรให้มันแรงเกินไป เพราะว่าการที่ใส่การบูรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าทำยังไงให้ผู้บริโภคใช้แล้วรู้สึกแรงขึ้น เราก็เลยมีการเพิ่มรูอากาศให้ใหญ่ขึ้น แปลว่าถ้าเกิดดม มันจะแบบสูด air flow เข้าไปอะได้มากขึ้นทำให้รู้สึกเย็นขึ้นแล้วก็แรงขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเราพัฒนาให้ก้นยาดมสามารถประกบเติมข้างบนได้ก็คือใช่เติมต่อได้เลย แล้วก็แบบเคาะเคาะเพื่อทำให้กลิ่นมันแรงขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อะค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่คุณแพรบอกว่ามันเป็นแบบ refreshing ไม่ได้เป็นเพื่อการดมแบบเพื่อแก้หวัดคัดจมูกอะไรเงี้ย คือฝั่งอันนี้ก็คือเราจะเน้นในฝั่งของ Peppermint Field ใช่ คือเรามี tagline ว่าลมหายใจที่มีคุณภาพ ความจริงต้องบอกว่ามันไม่ใช่คุณภาพแค่คุณภาพของผลิตภัณฑ์ แต่ว่ามันคืออยากให้ เป็นลมหายใจที่สานต่อให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นด้วย ไม่ว่าคุณจะมีวันแย่ๆแค่ไหน หรือว่าตอนนี้กำลังเครียดอยู่ ต้องการความสดชื่น เราอยากเป็นลมหายใจที่มีคุณภาพทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของการ communicate เรื่องของยาดม ซึ่งความจริงก็คือเป็นสินค้าเดียวกัน ถามว่าออกแบรนด์ใหม่มาแล้ว target คนรุ่นใหม่เลย อาจจะง่ายกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะง่ายกว่า เพราะว่าพอมันเป็นแบรนด์เก่าที่มันมี legend หรือว่ามี history ของมันมาเนี่ย มันมีบางอย่างที่เราไปแตะมันเยอะมากไม่ได้ แต่ว่าต้องบอกว่าถึงจุดที่เราอยู่ทุกวันนี้มิมี่รู้สึกว่าเรามาไกลมาก จากประมาณ 20 ปีที่แล้วที่เมื่อก่อนเซียงเพียวดูแบบแก่มากๆ มีแต่ยาหม่องน้ำ ตอนนี้พอเรา launch ยาดมออกมาหรือว่า Relief Cream หรือแม้กระทั่งลูกกลิ้ง แล้วก็ล่าสุดที่เราออกยาดมน้ำกลิ่นยูคาลิปตัสอะค่ะ บอกว่า target group หรือว่าคนที่ใช้ยาหม่องน้ำมากที่สุดอาจจะเป็นคนอายุ 50 บวก แต่พอมาเป็นลูกกลิ้งที่เป็นยาดมน้ำยูคาอาจจะเป็น 35 หรือ 40 บวก เราก็คิดว่าเราทำได้ดีในการค่อยๆขยายฐานลูกค้าให้ครอบคลุมกลุ่มคนอายุที่มากขึ้นนะคะ คิดว่าตั้งแต่รุ่นกงเนี่ยเขาเริ่ม build foundation ก็แล้วกันเหมือนเริ่มจากสินค้าที่ดีก่อน แล้วก็ค่อยๆพยายามหาเสาหลักให้มันขยายฐานให้มันใหญ่และมั่นคงยิ่งขึ้น พอมาเป็นรุ่นคุณแม่หรือว่า Gen 2อะค่ะ คือเขาเน้นในเรื่องของขยายขาให้ส่งออกมากยิ่งขึ้น ขยายการรับรู้ของแบรนด์มากยิ่งขึ้น แล้วก็บวกกับทำการตลาดกับคนรุ่นใหม่ผ่านแบรนด์ PeppermintField เองด้วยเนี่ย ให้มีทั้งแบรนด์ที่แข็งแรงในด้านของ functional benefit ที่เป็นเซียงเพียว แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งคือ PeppermintField ที่แข็งแรงในเรื่องของ emotional marketing หรือว่า lifestyle marketing เนี่ย ก็น่าจะเป็น role ของรุ่น 2 ที่ทำมาได้แบบ amazing มากๆ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้มิมี่ แล้วก็คิดว่า Gen 3 ด้วยที่เราจะแบบไปได้ไกลกว่านี้อีก พอมาถึง Gen 3 แล้วเนี่ย มิมี่คิดว่า พอ Foundation มันแข็งแรงแล้ว Marketing Branding ต้องบอกว่า Gen 2 เขาก็สร้างมาได้ดีมากๆแล้วเนี่ย โจทย์ที่มิมี่รับไปก็แล้วกันคือทำยังไงให้เรายังโตอย่างยั่งยืนและ sustainable โตอย่างก้าวกระโดดทำให้คนที่เป็นแบบตลาดที่ใหญ่ขึ้นหรือคือตลาดโลกเนี่ยรับรู้ถึงแบรนด์แล้วก็ Product ของเราได้มากขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ตลาดยาดมยาหม่องในไทยนะคะมีมูลค่าอยู่ประมาณ 4,000 ล้านบาท แล้วก็เติบโต 2 digit ทุกปี แปลว่ามันเป็น industry ที่โตเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เห็นว่ามีคู่แข่งก็เข้ามาเยอะขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าก็ดีค่ะทำให้มันมีสีสันในตลาดมากขึ้นก็แล้วกัน แล้วก็ทำให้ ทีมแล้วก็นักการตลาดต้องทำงานมากขึ้นเพื่อทำอะไรให้ดีขึ้นสำหรับผู้บริโภคค่ะ มองในภาพของกระแสของยาดมอ่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดคือไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่ แต่ว่าต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยอ่ะก็ รู้จักยาดมมากยิ่งขึ้น คือต้องบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยแค่ 5-6 ปีที่แล้วอะค่ะ เวลาเราไปพยายามไปเปิดตลาดใหม่ๆที่ประเทศอื่นๆเนี่ย เขาแทบจะไม่เข้าใจเลยว่ายาดมคืออะไร ถ้าเขาเคยเห็นเขาจะเข้าใจว่าเป็นแบบแค่ยาดมเพื่อแก้หวัดคัดจมูก เพราะว่าในต่างประเทศมันจะมีของวิกส์อะค่ะที่เป็นฝั่งเดียว เขาจะไม่มีก้นข้างล่างที่เป็นน้ำด้วย ถ้าเขารู้จักยาดมก็จะรู้จักในฐานะอันนั้นที่แบบเป็น Vicks Inhaler ที่ถ้าเกิดว่าไม่สบายหรือคัดจมูกก็คือจะไปซื้ออันเนี้ยมาดม แต่ไม่ได้ get แบบ habit ของคนไทยที่ดมอยู่ตลอดเวลาหรือดมเพื่อเติมความสดชื่นหรือว่าถ้าเบื่อเราไม่มีอะไรทำกับมือก็คือแบบหยิบมาดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยาดมของไทยอ่ะเป็นยาดมที่ความจริงเมื่อก่อนเราก็มีขายอยู่แค่ประเทศเดียวนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้ดมยาดมเหมือนบ้านเรา เวลาเราไปเปิดประเทศใหม่ๆ หรือว่าตลาดใหม่ๆเนี่ยต่างชาติเริ่มรู้จักแล้วว่ายาดมคืออะไร หรือว่าเราเปิดให้ดูว่าแบบอ๋อ PeppermintField เขาแบบอ๋อเขาแบบเคยเห็นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเวลาขายระหว่างเซียงเพียวกับ PeppermintField อะค่ะ คนก็จะรู้จักเซียงเพียวมากกว่า เพราะว่าเรามีอยู่มานานแล้วเนาะ แล้วเราก็มีขายเซียงเพียวอยู่มากกว่า 24 ประเทศแล้วทุกวันนี้ ตอนนี้พอเริ่มปี 2 ปีที่ผ่านมาอะค่ะ มีคนเข้ามาสนใจ PeppermintField อยากเอา PeppermintField ไปขายในต่างประเทศมากขึ้นกว่าเดิม เห็นได้ชัดมากๆเลยค่ะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นหนึ่งในเรื่องของความ strong ของแบรนด์ด้วย แต่ว่า 2 ก็คือเรื่องของเทรนด์ยาดมของไทยที่โตขึ้น แต่ว่าคนทั่วโลกก็หันมาเห็นว่าเออ อันนี้มันเป็น สิ่งที่น่าใช้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แค่ได้แนะนำให้ข้าได้รู้จักกับ R13
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊ว
เป็นอารักษ์ของข้าภักดีในฉัน
ความจริงต้องบอกว่ายาดมอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ phenomenon อันนึงเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่โอเค มันคือยาเนาะแต่ว่าสิ่งที่คนไทยเอาไปใช้ซึ่งมากกว่านั้นเนี่ยมันคือ ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ มันถูกแบบ integrate เข้าไปในการใช้ชีวิตของคนไทยไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบ สอบแล้วเบื่อหรือว่าจะตื่นต้องการแบบ alert ขึ้นมาในณวันนี้ หรือว่ากำลังแบบนั่งประชุมเครียดเครียดอยู่ ก็คือคนไทยก็จะรู้ว่าจะต้องหยิบยาดมขึ้นมาดม ยาดมมันเป็นเหมือนแบบ ตัวช่วยคู่กายของคนไทยไปแล้วที่คนไทยแบบขาดไม่ได้ค่ะ
มีคำพูดที่บอกว่าขาดแฟนได้แต่ขาดยาดมไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> เออ อันนี้น่าจะมาทำเป็น ad เนาะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ